นะ
ครับ
แสดงว่าไม่มีปัญหา ไปพาเด็กมาเลย
ครับพี่หลวง
ใช่
คือว่าเด็กกันผมพามาต้องให้ถึงทีเลยจะมาลองดับล็อกเลย
เด็กนี่
ครับแต่ว่าล่วงกล่าวก่อนตรงนั้นคือว่าปันนี้ต้องลองคือคือเด็กกันก่อนคือผมมาป่าไม้วันนี้เลยแต่ว่าล่วงกล่าวกับเจ้า
ใช่
คือคืนนี้มันถึงคืนแล้วมันไม่เต็มคืนมันก้าวตุ้นกันจะมาลอง คือว่าคืนนี้ก่อนหรือคือก่อนกับเจ้าคือว่าคืนนี้เรากั้งให้ปอกไก่ขี้ก่อนละคืนเราลองนะ
มันร้อยคมหรือหม้อหนวดก็
นะลอง
เออ
ลองตึงที่นี่เซเว่นอย่างไรลองแต่นี่เซเว่นอย่างไร
ใช่แล้ว
ผมผมไปแหวะแหวะแหวะไปพ่นรถ
พ่นเลยรถนี้
ครับซื้อมาเป็ดพัน
วิ่งรถรถเป็ดพัน
ไม่อยากดูโต๊ะเลย มาติดแก๊สเรียบร้อยแล้ว วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
ครับเรียกว่าแก๊สระเบิดแต่วิ่งไม่เร็วตายผม
โอ้ มันวิ่งเร็ว เจอเป็ดพัน
ครับรอมาเบิ้ลแล้วแต่มัน
คุ้มมือเป็ดพัน
ไม่คุ้มเรือแต่แม็กกะลุดแล้ว
น้อยเว้นใจรอธรรมดา
ขนาดในแม็กลุดแล้วนะ
โอ้
ซองมาเบิ้ลแล้ว
โอ้ นี่ตะเมาไปได้ไหมน้องบ่าว
ไม่ไม่ก็ไปไม่เกรกเลยไม่รู้ตะบางยัยบายบายไปบ้านหนาผู้บายบาย ไปบางยัยคือบายบายเลยเกรกเลยผมไม่รู้ตะไปบางยัยบายบายคือว่า โรคจากบางแก่เจ้าเจ้าเราคิดนะลงหน้าบายบายถึงบางยัยบายบาย
ก่อนเดินว่ากูอ่ะ อย่าไปรถมันเลย เอาแต่มาทำไปป่าหรอเฮ้ยร้อยเลย นะ
ครับ
เออไปป่าเด็กมาเลย
วันนี้เลยพี่บ้า
ใช่
ผมไม่เจอละมากคือวันนี้ กันว่าวันนี้ลงเออคือว่า พี่เรื่องเจอเปรี้ยผมไม่รู้ที่ว่าเต้นเจอเปรี้ยแต่เดี๋ยวผมป่าเด็กมาต้องไงไม่โต๊ะเอา ในจนเจอแต่เดี๋ยวป่าเด็กไม่โต๊ะ
มึงอยู่ไหนคนตายกูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเจอมีประโยชน์เจอมีราคาเจอมีคุณค่าคำแรกขึ้นด้วยยอดอ่ะแต่ยอดนี่มันยอดเรื่องเรื่องอ่ะ
เจอยอดขี้อ่ะ
พอมือเจอยอดขี้ คือเจอกูมันเป็นเจอที่มีราคา
เจอมาแรง
ไม่ใจมากเอง คือที่เขาแขวนคอแต่เขาแขวนคอที่เขานิยมแขวนคอเดี๋ยวได้แขวนคอ
ร้านชีวิต
คนเลยนั่น ก็มีเจอร้านชีวิตคือเจอกูนี่คือมีราคาเป็นมงคลเจอมีความหมายเจอกูคนคนคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศอะ
กางเกงในอ่ะ
ก็ <laughs> เจออ้อก็เร็ว คือมึงนึกไงดีใช่ คือเจอกูเจอไงที่ชุดนั้นต้องบ้านะอ่ะวันนี้ตั้งบ้า
เปรี้ย
มึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมไทยๆอ่ะเจอกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดแต่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยเจอกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมไรตียิบนมไรตียิบ
นมจีน
นมจีน
<laughs>
โจ๊กอะไรกันยิบในร่มกินมายิบกินเปลือ มันไม่ใช่
เฮ้เจอไรวะ
มึงนี่เคยดีเฮ้ยอ่าน้องบ่าว
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
ออกเลยแกกินแกกินแกกิน
อ่า กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆอ่าแต่วิอาทิตย์ชื่อไกลๆครูอ่ากล้วยที่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมจอมต้นอ้อมจอมต้น ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
โอ้รู้จักรู้จัก
หูไอ้นั่นแต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกครอบกันนึกมันยิกก็จะอูบลองอะไรอูบลองอะไรอูบลองบออูบลองเออ กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือจะมีความหมายนี่มึงเคยควังไม้คำพังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกิดเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจริงรี